สวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่ป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งของประเทศสวีเดนค่ะ และวันนี้นะคะก็มีพายุหิมะหิมะตกเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะป๊าป๊าก็กำลังทำอาหารเช้าค่ะ ซึ่งเป็นอาหารเช้าที่เรียบง่ายนะคะสำหรับครอบครัวแม่น้องค่ะ เราก็จะดื่มชากาแฟนะคะป๊าป๊าก็จะดื่มชาแล้วก็ขนมปัง ส่วนน้องพอใจค่ะ วันนี้ก็จะเป็นซีเรียลธัญพืชนะคะ แล้วก็นมแล้วก็ไข่ต้ม ส่วนของแม่น้องก็จะเป็นโยเกิร์ตไข่ต้มแล้วก็กาแฟดำค่ะ ป๊าป๊าก็ เคลียร์เก็บพวกถ้วยพวกช้อนนะคะ ที่ล้างเสร็จออกจากเครื่องค่ะ วันนี้น้องได้ไปทำงานนะคะ ถ้าวันไหนที่แม่น้องได้ไปทำงานค่ะ ป๊าป๊าก็จะเป็นคนเตรียมอาหารเช้านะคะ ส่วนแม่น้องก็จะอาบน้ำเตรียมรีดผ้าแต่งตัวไปทำงานนะคะ ป๊าป๊าก็จะเตรียมไว้ให้สำหรับทุกคนเลยค่ะ วันนี้ป๊าป๊าก็จะไปทำงานที่ออฟฟิศค่ะ เข้าออฟฟิศนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเช้าเสร็จ ป๊าป๊าก็จะไปส่งน้องพอใจที่โรงเรียนค่ะ หลังจากนั้นก็จะไปส่งแม่น้องที่ทำงานนะคะ ในขณะที่เวลากินข้าวนะคะ ป๊าป๊าก็สอนน้องพอใจค่ะว่าเออแบบวิธีการจับช้อนต้องจับแบบนี้นะ มันถึงจะสุภาพ ถ้าจับแบบที่น้องพอใจจับมันถือว่าไม่สุภาพอะไรเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าเขาก็จะค่อยๆแบบสอนน้องพอใจเรื่อยๆค่ะ สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ป๊าป๊าก็จะคอยสอนนะคะ แล้ววันนี้น้องพอใจเขาก็มีพูดกับพ่อด้วยค่ะว่า เนี่ยป๊าป๊าฉันไม่ชอบเลย รุ่นพี่ที่โรงเรียนอ่ะชอบถามฉันบ่อยมากว่าทำไมฉันถึงเตี้ยจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่ามันเป็นการบูลลี่นะ ถ้าเกิดเขาถามเธอไม่หยุดอ่ะ ให้เธอบอกฉันนะ เดี๋ยวฉันไปบอกคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องพอใจก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแก้ปัญหาของฉันเอง ถ้าเขาพูดกับฉันอีก ฉันก็จะบอกว่าทำไมคุณสูงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการแบบว่าย้อนพ่อด้วยนะคะ ว่าเออเดี๋ยวฉันจะแก้ไขปัญหาเอง แล้วฉันก็จะบอกเขาว่า ฉันแค่สิบขวบเอง ฉันก็เพิ่งตัวเล็ก และอีกอย่างฉันเป็นคนเอเชีย ฉันก็ไม่ได้สูงมาก และอีกอย่างพ่อกับแม่ฉันก็ไม่ได้ตัวสูง แต่ฉันก็ไม่ได้เตี้ยแบบน่าเกลียด หนูก็จะบอกเขาไปแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่หยุดพูดกับหนูอีก หนูก็จะบอกว่าเออเธออย่ามาบูลลี่ฉันนะ แล้วหนูก็จะว่าเขากลับ ป๊าป๊าก็เลยแบบเธอน่ารักมากพอใจดีมากๆ แหม มีการเชียร์ลูกอีกนะคะ ค่ะ หลังจากที่ป๊าป๊าไปส่งน้องพอใจเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าก็กำลังขับรถไปส่งแม่น้องที่ทำงานค่ะ ดูค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ นี่แหละค่ะ คือประเทศสวีเดน หิมะยังมีอยู่นะคะ ดูค่ะ หิมะยังไม่ละลายค่ะ เพราะตอนนี้อุณหภูมิก็กำลังหนาวอยู่นะคะ ตอนนี้แม่น้องก็มาถึงที่ทำงานแล้วค่ะ และนี่ก็คือวิวที่แม่น้องถ่ายจากห้องที่แม่น้องทำความสะอาดนะคะ ซึ่งวิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะมองเห็นประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็คือเมืองเฮลซิงเกอร์ค่ะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้มาพักได้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็เพิ่งเลิกงานค่ะทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงนะคะ หนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังเดินไปขึ้นรถนะคะ ไปขึ้นรถเมล์วันนี้ วันนี้ได้ดอกไม้ด้วยค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นวันสตรีนะคะ น่าจะเป็นวันผู้หญิงอะไรเงี้ย วันสตรีอะไรเงี้ยค่ะ หุยอากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคน ได้ดอกไอ้ทิวลิปนะคะ ได้ทุกคนเลยค่ะ ผู้หญิงที่ทำงานนะคะ พากันได้หมดทุกคนนะคะ
ดูค่ะ เมื่อเช้าหิมะยังเต็มอยู่เลยนะคะ พอตกบ่ายมา มีแสงแดดหิมะก็ละลายไปหมดแล้วค่ะ ก็เกือบจะหมดนะคะ นี่แหละค่ะคือประเทศสวีเดน ตอนนี้ก็เห็นแสงแดดเยอะมากขึ้น ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ สายตาเราก็ต้องปรับให้ทันค่ะ เพราะว่าเริ่มมีแสงแดดแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะ น้องก็ลงจากรถเมล์แล้วค่ะ ดูค่ะ บ้านสไตล์อีเกียนะคะ ห้องพักสไตล์อีเกีย อีเกียย่า ด้านหน้าก็เป็นตึกที่น้องอยู่ค่ะ ดูค่ะทุกคน พอมีแดดนะคะ ผู้คนก็จะออกมานั่งอยู่ตรงระเบียงหลังบ้านนะคะ นั่งตากแดดค่ะ นั่งรับแสงแดด ตรงนี้เขาก็กำลังสร้างตึกเพิ่มอีก
ดูค่ะ ในตอนช่วงที่หิมะตกลงมานะคะ แล้วก็มันละลายไม่หมด ตรงที่ละลายไม่หมดค่ะ ในตอนช่วงที่อุณหภูมิมันลดลง มันก็จะก่อตัวเป็นน้ำแข็งนะคะ แข็งมากๆเลยนะคะ เตะ เตะแบบว่าแทบจะไม่ออกเลยค่ะ ในตอนช่วงที่หิมะตกนะคะ ตรงสนามตรงนี้ก็จะขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ น้องพอใจก็จะชวนป๊าป๊าลงมาเล่นหิมะนะคะ เมื่อวันก่อนต้นไม้ตรงนี้ค่ะ ก็จะขาวไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันมีพายุหิมะเข้าค่ะ และนี่ก็ดอกไม้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ มันก็เป็นสัญญาณบอกว่าย่างเข้าฤดูใบไม้
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องและก็ป๊าป๊าค่ะ เราก็กำลังจะไปช้อปปิ้งซื้อของกันนะคะ วันนี้เอาขวด เอาขวดไปหยอดตู้ด้วยค่ะ เอาขวดไปแลกเป็นเงินนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาใบเสร็จไปซื้อของค่ะ ถ้าเราไม่เอาเป็นไอซื้อของก็ได้นะคะ เราเอาเป็นเงินก็ได้ แต่ว่าครอบครัวน้องค่ะ เราจะเอาซื้อของนะคะ แลกซื้อของ ป๊าป๊าก็จอดรถไว้อยู่หน้าถนนนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องเลิกงานบ่ายสามโมงค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านก็สามโมง สามโมงยี่สิบ สามโมง น่าจะประมาณสามโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้ป๊าป๊าเขาก็เลยบอกน้องนะคะ ว่าเออเธอเหนื่อย เธอไม่ต้องไปรับพอใจก็ได้ เดี๋ยวฉันเลิกงาน เดี๋ยวฉันไปรับพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูดูหิมะ มันเกาะเป็นน้ำแข็งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องจะตอบคำถามพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่ถามน้องมาในคลิปก่อนๆ คลิปเก่าๆค่ะ ว่าเออแบบแม่น้องยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหรอ แบบเห็นบางคลิปเออแบบเห็นแบบว่าแฟนไปส่งที่โรงเรียนแล้วก็ขับรถไปส่งที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่ลองไปเอง เราจะได้ขึ้นรถเมล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวน้องน้องขอตอบในคลิปนี้นะคะ ปากน้องแห้งจริงๆอ่ะน้องนั่งรถเมล์เป็นค่ะทุกคน ขาไปป๊าป๊าไปส่ง แต่ว่าเวลาขากลับอ่ะก็คือน้องก็นั่งรถนั่งรถเมล์นั่นแหละค่ะ ขากลับก็พอเลิกเรียนก็ไปรับลูก ถ้าเกิดไปทำงานเลิกเร็วบ่ายสองโมงครึ่งก็จะเลยไปรับน้องพอใจถ้าอากาศไม่หนาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทำไมตอนเช้าถึงเห็นป๊าป๊าขับรถไปส่งน้องใช่ไหมคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เราออกบ้านนะคะ เราออกพร้อมกัน แล้วทีนี้แบบเหมือนป๊าป๊าเขาก็มองว่าเอออากาศมันหนาว เขาก็เลยอยากไปส่งนะคะ น้องก็เลยเลยถามว่าเออมันไม่รบกวนคุณนะอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าก็เลยบอกว่าไม่ไม่รบกวนเพราะว่าเราออกไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มันไม่ได้ลำบากอะไรฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอีกอย่างตรงที่น้องไปอะค่ะ จากบ้านอะเข้าในเมืองอะมันก็ขับรถแค่เจ็ดนาทีเองค่ะทุกคน คือมันไม่ไกลค่ะ พูดง่ายๆว่าบ้านน้องก็อยู่ในเมืองนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเออแบบอยู่ชานเมืองออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ขับรถก็แค่เจ็ดนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วป๊าป๊าเขาก็มองว่าเออแบบมันไม่ได้เสียเวลาอะไร แค่ว่าไปส่งเมียอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอย่างตอนเนี้ยค่ะ คือเราไปช้อปปิ้ง อย่างครอบครัวน้องอ่ะ คือการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ของน้องนะคะ เวลาไปช้อปปิ้งหรือไปอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะไปด้วยกันค่ะ ไปซื้อของมากินมาใช้อะไรเงี้ย คือเราจะไปด้วยกัน คืออาทิตย์หนึ่งเราจะช็อปอยู่ ประมาณสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ว่าอะไรมันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า เรา เราอยู่ในเมืองแล้วทีนี้แบบซูเปอร์มาร์เก็ตหรือของ ร้านค้าที่ซื้อของอะค่ะ มันไม่จำเป็นต้องซื้อมาตุนไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางอย่างมันตุนได้ บางอย่างมันตุนไม่ได้ อย่างเป็นพวกผักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ น้องก็จะโน้ตไว้แล้วนะคะ ว่าอาทิตย์เนี้ยน้องจะกินเมนูอะไร จะทำเมนูอะไรให้ป๊าป๊ากับน้องพอใจกินอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะจดไว้แล้วก็เวลานั้นเราจะได้ไม่ต้องซื้อผักมา มันเน่าเสียนะคะ และอีกอย่างเราจะได้กินเมนูที่แบบว่ามันได้ทำผักสดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละก็คือสำหรับน้องกับป๊าป๊าเราสะดวกที่จะไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ คือ ช้อปปิ้งแต่ละทีมันก็หิ้วทีละสองถุงสามถุงอะไรเงี้ย คือมันมันจะไปคนเดียวแบบว่าน้องจะไปเอง ก็ได้ แต่ว่า ในเมื่อเราจะไปกันแบบว่าป๊าป๊าพาไปเออ ไปด้วยกันเห็นอะไรแล้วเออเผื่อเราอยากได้ เราก็จะได้หยิบใส่เราก็จะได้ซื้ออะไรเงี้ยค่ะ มันก็สะดวกกว่านะคะ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือการใช้ชีวิตของครอบครัวแม่น้องนะคะ คือไม่ได้ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยที่ว่าเออป๊าป๊าไปส่งน้องหรือว่า ไปช้อปปิ้งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อให้ ไม่มีป๊าป๊าหรือว่าป๊าป๊าไม่อยู่อย่างป๊าป๊าเดินทางไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ไปน้องก็ไปซื้อเองค่ะ ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ เดินไปก็แป๊บเดียว หรือว่าเดินไปขึ้นรถเมล์ก็แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ป้ายรถเมล์เดียว แล้วถ้าเกิดสมมติว่าจะซื้อของร้านไทยอะไรเงี้ย น้องก็ไปโรงเรียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เวลาเลิกเรียน ก็แวะ นั่งรถเมล์หน้าหน้าโรงเรียนมาลงอีกป้ายหนึ่ง ป้ายด้านหน้านะคะ แค่ป้ายเดียว ก็ลงแล้วก็เดินไปซื้อไอ ของกินของอะไรเองมาทำกินพวกอาหารไทยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ <laughs> น้องก็ตอบแล้วนะคะ ว่าทำไมต้องต้องอะไรก็ให้แต่สามีช่วยทำเองไม่เป็นเหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือครอบครัวน้องเราสะดวกแบบนี้มากกว่าค่ะทุกคน แต่สำหรับน้องอ่ะ คือน้องทำเป็นค่ะ ไปช้อปปิ้งเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไปโรงเรียนเองก็ได้ป๊าป๊าไม่ต้องไปส่งก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่า ป๊าป๊าเขาสะดวกที่จะไปส่ง น้องก็ยินดีขอบคุณนะนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่สามองศาค่ะ ก็หนาวนะคะ หนาวมากๆสำหรับแม่น้องค่ะ ค่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี ถามน้องมานะคะว่าแม่น้องใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอ่ะ มันลำบากจริงเหรอ ทำไมทุกคนมีแต่บอกว่าลำบากแล้วก็แบบว่าจะซื้อจะกินอะไรก็ต้องก็ต้องประหยัดอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่รายได้ก็เยอะอยู่ เขาก็บอกมีงานทำมีรายได้ที่ดี แต่ทำไมการอยู่การกินทำไมเขาต้องบอกว่ามันลำบากอะไร ทำไมต้องประหยัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องจะน้องจะเล่าให้ฟังนะคะว่า คือที่ทุกคนที่แชร์มามันก็ไม่ผิดนะคะ ก็คือมันแล้วแต่การใช้ชีวิตของแต่ละคน แล้วแต่มุมมองและก็ความคิดของแต่ละคนมันก็ไม่ผิดค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเสพแบบไหน เราจะเลือกเชื่อแบบไหน แล้วน้องอยากจะให้เรามองเหรียญก็ยังมีสองด้านใช่ไหมคะ อย่างบางคนที่เขามองว่าเออเมืองนอกไม่ดีอ่ะ สำหรับน้องนะคำว่าเมืองนอกไม่ดีหรือว่าที่ไหนไม่ดีก็ช่าง มันขึ้นอยู่กับคู่ชีวิตค่ะ ถ้าคู่ชีวิตเราดี ต่อให้เจอเรื่องแย่ๆไปทำงานหนักเหนื่อยแค่ไหนลุยหิมะ เดินลุยหิมะฝนตกเป็นกิโลสองกิโลแค่ไหน มันก็มองว่าเป็นเรื่องที่สบาย แต่ถ้าเกิดคนที่แบบว่าเขาเจอสามีที่ไม่ดี เจอคู่ชีวิตที่ไม่ดีอะไรก็เอาเปรียบอะไรก็แบบว่าเห็นแก่ตัว แล้วแบบพูดง่ายๆว่าไม่เป็นผัวที่ส่งเสริมสนับสนุนเมีย คืออะไรก็แบบเมียเป็นช้างเท้าหน้า หรือว่าประมาณว่าถ้าเมียไม่หาไม่นี่กูก็ไม่ช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ย ก็คือเขาก็จะมองว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนอ่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่มีความสุข คือฝนตกแดดออกอะไรก็คือมองไปทางไหนก็คือมันไม่ดีมันไม่มีความสุขเหมือนเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดการเปรียบเทียบแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอ่ะ นอนอยู่บ้านใช้ชีวิตร่วมกันบ้านหลังเดียวกันอ่ะ คือเขาไม่ดีอ่ะ มันก็จะทำให้เราจิตใจหดหู่ เห็นอะไรก็ไม่สวยงาม เห็นอะไรก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าเกิดคนที่เขามีคู่ชีวิตดีอ่ะ ต่อให้เขาทำงานหนักแค่ไหน ช่วยกันหาช่วยกันสร้าง ต่อให้ต้องออกค่าบ้าน ค่าอพาร์ตเมนต์ ค่ารถ ค่าอะไรช่วยกัน เขาก็มองว่ามันมันคือความสุข เพราะนั่นมันคือการใช้ชีวิตคู่ที่แบบว่าช่วยกันประคับประคอง แล้วก็มีความสุข แล้วก็แบบเหมือนรักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้คนเหล่านั้นอ่ะ คือผู้หญิงเหล่านั้นหรือคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนอ่ะ มองว่าชีวิตในต่างแดนมันไม่ได้ยุ่งยากหรือว่าลำบากอะไรมากมาย ถามว่าให้มันสะดวกสบายหมดทุกอย่างเลยไหม มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะมันไม่ใช่บ้านเมืองเรา ขนาดบ้านเมืองเรามันก็ยังยากใช่ไหมคะ แล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงถ้าติดต่อราชการหรืออะไร ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ภาษาอะไรเงี้ย มันยากอยู่แล้ว แต่ถามว่าถ้าคู่ชีวิตเรายังอยู่ด้วยกัน มันก็ใช้ชีวิตแบบว่าเขาก็ช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นะถึงถึงตอนตอนนั้นอ่ะ คือเรามาก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ขวนขวายหาความรู้นะคะ เมืองนอกมันมันลำบากมันแย่ตรงไหนคะทุกคน อย่างน้องไปเรียนอย่างเงี้ย น้องก็มีเงินเดือนค่ะ น้องก็มีรายได้ น้องก็มีรายได้ คือแบบว่าไปเรียนก็ได้เงิน ได้เงินช่วยเหลือจากไอ้กรมแรงงานค่ะ Arbetsförmedlingen นะคะ ที่เขาเรียกที่ประเทศสวีเดน เราก็ได้เงิน แล้วทีนี้ลูกเรามาอยู่ที่นี่ก็ได้เงิน barnbidrag ก็ได้เงินเงินของเด็กค่ะทุกคน คือมันมันถือว่าดีมากๆเลยน้องมองว่านะคะสำหรับน้องนะ แต่แต่น้องอยากให้มองมองเป็นกลางมากกว่าค่ะ ว่าเออแบบถ้ามันแย่มันเราเราก็ต้องเปรียบเทียบดูว่าคนที่เขาว่าไม่ดีกับคนที่ว่าดีอ่ะ มันมันปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ต้องมองด้วยว่าคนที่เขาว่าไม่ดี การใช้ชีวิตเขาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเออคู่ชีวิตเขาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า สำหรับน้องอะ น้องมองว่ามันดีค่ะทุกคน ถ้าคู่ชีวิตเราดีอยู่ไหนมันมันมันก็ดีค่ะ แล้วอีกอย่างไม่ใช่ว่าแค่คู่ชีวิตดีอย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องพยายามขวนขวายหาความรู้มีงานการทำตรงไหนเราก็ไปทำค่ะทุกคน น้องขออนุญาตทาลิปก่อนนะคะ ปากแห้งมาก ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีงาน ถ้าเรามีโอกาส เราคิดว่าเออเราทำได้ น้องก็อยากจะแนะนำให้ทำค่ะ แต่ที่หลักๆเลยคือต้องเรียนต้องได้ภาษา โอเค ถ้าคนที่แบบว่าเก่งภาษาอยู่แล้วภาษาอังกฤษ อังกฤษเก่ง แล้วก็เออโชคดีมีงานทำเออแล้วก็ไปทำแล้วก็ไปทำงาน แล้วก็เรียนเสริมเรียนทางออนไลน์ เรียนอินเทอร์เน็ต เรียนทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ คนที่โชคดี ในต่างแดนนะคะ หนึ่งก็คือมีสามีที่ดี สองก็คือมีงานทำนะคะ คนที่โชคดีในต่างแดนคือคนที่มีงานทำค่ะทุกคน มีงานทำแล้วก็มีคู่มีคู่ชีวิตที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าอีกอย่างถ้าเกิดเราเจอคู่ชีวิตไม่ดี แต่เรามีงานทำเนี้ยค่ะ มันก็ช่วยเลี้ยงดูเราได้นะคะ ก็คือแบบว่าน้องมองว่าเออแบบคนเราทุกวันเนี้ยสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตของเราก็คือเงินค่ะทุกคน ถ้าไม่มีเงินชีวิตก็เดินต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าจะมองว่าเออลำบาก กินแบบอดอดอยากอยากไม่อดอดอยากอยากค่ะทุกคนมันขึ้นอยู่กับว่าการใช้เงินของแต่ละบุคคลคนนั้นเป็นยังไงมากกว่านะคะ อย่างอยู่สวีเดนเนี่ยค่ะ เนี่ยตอนนี้น้องก็กำลังมาร้านมาซื้อของที่ร้านเอเชียนะคะ ก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ มันก็มีอาหารไทยทุกอย่างเลยที่เราจะนำไปประกอบอาหารนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่สดแค่นั้น ถ้าเกิดเป็นพวกแบบว่าพวกเนื้อพวกอะไรแบบ พวกกุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ย คือมันไม่สดมันแช่แข็ง แต่ถ้าเป็นผักมันก็เป็นผักสดเนี่ยแหละค่ะ ก็คือนำมาจากประเทศไทยจากเวียดนามจากจีนอะไรเงี้ย มันก็เป็นสดมะละกอก็สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ เราก็คำนวณดูค่ะ ไม่ใช่ว่าเรามาอยู่แล้วเราจะกินอู้ฟู่กินแบบฟุ่มเฟือยโดยไม่คำคำนึงถึงแบบว่าเออถ้าถ้าเราเกิดอะไรมาแล้วเราไม่รู้จักเก็บจักใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราจะลำบากอะไรเงี้ยค่ะ แต่น้องมองว่าคนที่แชร์ว่าเออต้องอยู่กินแบบนี้ก็คือแบบว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ลำบากหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเขารู้จักใช้เงินเขาประหยัดเงิน save เงินในส่วนที่แบบว่าต้องมาจ่ายให้มันหมดไปกับการอยู่การกินมากกว่าอะไรเงี้ย บางคนก็เป็นคนกินน้อย เจ๊เขาไปซื้อแบบว่าเออมากินเป็นถาดถาดมาเป็นแบบอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละคือแบบแล้วยิ่งตอนเนี้ยค่ะ ข้าวของแพง คือของทุกอย่างเพิ่มขึ้นนะคะ ที่ประเทศสวีเดนก็แพงค่ะทุกคน แล้วทีนี้ เวลาเราจะซื้อของตอนนี้นะคะ น้องต้อง น้องต้องคิดเยอะแล้วค่ะ ถึงแม้ป๊าป๊าเขาไม่พูดแต่น้องน้องน้องก็เริ่มคิดแล้วว่าเออแบบตอนนี้อะไรก็ขึ้นขึ้นหมดทุกอย่าง คือจากทำไมน้องๆถึงว่ามันขึ้นหมดทุกอย่างใช่ไหมคะ จากแต่ก่อนเราซื้อของอ่ะ ถุงหนึ่งอ่ะ ถุงแบบนี้ค่ะ ถุงหนึ่งอ่ะ เราเต็มเต็มอ่ะ เมนูก็เมนูเดิมๆ แบบอาหารก็อาหารเดิมๆที่เราซื้อไปอะไรอย่างเงี้ย ประจำที่เราซื้อไปเออราคามันเพิ่มขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นน้องก็เลยพูดกับป๊าป๊านะคะ ว่าเออแบบ ต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ซื้อแบบพวกหน่อไม้พวกของอะไรที่แบบเป็นอาหารกระป๋องอ่ะ ไปตุนไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะยังไงเราเราก็มาช้อปปิ้งทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องไปซื้อตุนแล้วอะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็บอกว่าก็แล้วแต่คุณ น้องมองเรือมองรถมองคนค่ะ ป๊าป๊าก็ว่าแล้วแล้วแต่คุณ ยังไงก็ได้ ยังไงเราก็ซื้อทุกอาทิตย์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนนะคะไอหน่อไม้กระป๋องน้องจะซื้อไปตุนทีละสิบกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่า แต่ก่อนชอบกินหน่อไม้มากอะไรเงี้ย แต่พอแต่พออยู่ๆไปมันก็เริ่มแบบว่าเออกินน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เนี่ยแหละค่ะ อาหารการกินมันก็มีให้ซื้อสะดวกสบายร้านเอเชีย แล้วถ้าเกิดเราเราอยากซื้อผักเนี้ยค่ะ น้องซื้อของที่ร้านเอเชียเสร็จน้องก็จะไปต่อที่ร้านอาหรับช็อปนะคะ เพื่อที่ว่าไปซื้อผัก เพราะว่าผักจะถูกค่ะ แล้วก็สดด้วยนะคะ วันนี้ วันนี้เป็น เป็นวันพุธ ผักมันก็ยังจะสดอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะ บางอย่างแพง เราเราก็ไม่ต้องซื้อ เราก็เช็คราคาเอา แล้วเราก็ไปซื้อที่แม็กซี่ บางอย่างที่แม็กซี่ก็แพงกว่าอาหรับ บางอย่างก็อาหรับช็อปก็แพงกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นเราเราจะจะคละกันเวลาซื้อของอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน มันไม่ได้ลำบากเลยค่ะทุกคน มันก็ไม่ได้ว่ายุ่งยากอะไรมากมาย แต่ถามว่ามันต้องปรับตัวแน่นอนค่ะทุกคน ปรับตัวปรับการกินการใช้ชีวิต ไอ้การดำรงชีวิตของเราในต่างแดน มันมันยากเพียงแค่ว่าเออเราเราต้องมาฝึกฝนแล้วก็พยายามตัวเองผลักตัวเองเพื่อเพื่อที่ว่าจะเรียนรู้พูดคุยสื่อสารภาษาของเขาให้ได้ และเพื่อที่จะสื่อสารให้ได้ แล้วก็เพื่อที่จะหางานทำค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะเมืองนอกอ่ะมันดีค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวถ้ามีโอกาสได้มามาค่ะทุกคน ถ้ามีผู้ชายการันตีมา มีแฟนการันตีมามาเลยค่ะ มาแล้วก็ทีนี้ก็มาขวนขวายหาความรู้ ได้ความรู้ได้พูดได้แล้วก็หางานทำมีงานทำก็เก็บเงินค่ะ น้องเองก็แบบว่าน้องพยายามเก็บพยายามเก็บเงินค่ะ ก็ก็คือว่าหามาได้ไม่ใช่ว่าเก็บอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อกินอย่างเดียว เราก็ต้องซื้อกินด้วย เก็บด้วยแล้วก็ซื้อความสุข พูดง่ายๆว่าซื้อความสุขให้กับตัวเอง ไม่ใช่ว่าเก็บเงินไว้แค่ว่ารอรักษาตัวเองยามป่วยทีเดียวอะไรเงี้ย คือแบบอันนี้คือทัศนคติของน้องนะคะ ก็คือเราเหนื่อยเราก็ต้องซื้อความสุขให้กับตัวเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ครอบครัวก็ต้องได้กินอิ่มด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าน้องมีพ่อมีมีหลานมีครอบครัวให้ดูแลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องคิดตรงนี้ด้วย แล้วก็เราก็ต้องรู้จักเก็บด้วยเผื่ออนาคตข้างหน้าเออ มันไม่เป็นอย่างที่หวังอะไรเงี้ย สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำไว้มัน พูดคุยกับแฟนมันอาจจะไม่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย ความอนาคตอาจไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ย สิ่งที่ช่วยเราได้ในต่างแดนค่ะทุกคน ก็คือเงินของเราค่ะ คือต่อให้แฟนให้หรือเราหาเอง เราก็ต้องรู้จักเก็บ เราจะมัวมัวแต่ว่าเออแบบฝรั่งตายแล้วเราจะได้แบบว่าเงินเงินเกษียณผัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยคือเราเป็นทุกข์ค่ะทุกคน สู้ให้เรามีเงินในมือเราณตอนที่ผัวยังไม่ตายดีกว่ารอเงินผัวตายค่ะ อ่าเงินผัวตายก็ถือว่าเป็นโบนัส ถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะได้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้อย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้แบบว่าเออแบบจับเสือมือเปล่า เราก็ยังมีเงินเก็บของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อย่างปีนี้น้องก็ตั้งเป้า น้องก็มี target มีความฝันของน้องนะคะ เป้าหมาย ว่าเออแบบถึงแม้ว่าเออ เรามีรายได้ไม่เยอะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าข้าวของอะไรมันก็แพงขึ้น แล้วเราก็ต้องส่งกลับไทยเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องอย่างน้อยๆเออ มันมันอาจจะไม่มีเหลือเท่ากับทุกๆปี แต่อย่างน้อยๆ มันก็ต้องลดลงไม่ต่ำไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็มีเป้าหมายนะคะ ไม่ใช่ว่าเออแบบเราแบบอยู่ไปวันๆโดยไม่คิดโดยไม่วางแผนอะไรทำงานคือทำอย่างเดียวไม่รู้จะเก็บอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่ามันจะทำให้เราท้อค่ะทุกคนช่วยเหลือคนก็ช่วยได้ แต่ไม่ใช่ช่วยจนตัวเองแบบว่าเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องฝึกให้คนที่เรารัก รู้จักช่วยเหลือตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจนถึงขีดสุดท้ายถ้าเขาไปไม่ได้เราถึงช่วย คือแบบว่าถ้าอันไหนถ้าเราไม่ช่วยแล้วเขายังไปเองได้ แล้วก็ปล่อยให้เขาสู้และให้เขาดิ้นรนเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสำหรับตัวน้องนะคะ ทุกคน ดังนั้นพี่ๆเพื่อนๆสาวๆนะคะ ที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศสวีเดนไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน มาเลยค่ะ ถ้ามีผู้ชายการันตีมา แล้วก็มาเรียนภาษาแล้วก็หางานทำค่ะ เก็บเงินมีเงินก้อนเมื่อไหร่คือพร้อมแล้ว คือแบบก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเราก็ได้ค่ะ ไปปลูกบ้านเล็กๆ บ้านสวน ใช้ชีวิตอยู่แบบสมถะนะคะ ถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้มีลูกมาอยู่เมืองนอกเหมือนอย่างน้องนะคะ อย่างน้องเนี่ยมีน้องพอใจมาอยู่ด้วยเป้าหมายไอ้ของเราก็อยู่ที่ลูกก็คือแบบว่าความฝันของแม่ก็เป็นความฝันที่ปลายอุโมงค์ก่อน คือตอนนี้ก็ทำความฝันของลูกคือแบบว่าเออส่งลูกให้เรียนจบ high school ก่อนจบมัธยมหลังจากที่หลังจาก สิบแปด ปีแล้วเออเขาได้ไปเรียนเขาได้ย้ายไปอยู่เองคนเดียว พ่อกับแม่ก็ถึงจะ plan ชีวิตไอหันกลับไปใช้ชีวิตแบบว่าเดินตามความฝันของแม่แล้วนะคะ ทีเนี้ย <laughs> เดินตามความฝันแม่กับป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวน้องขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะป๊าป๊านั่งรอ น้องบอกป๊าป๊าว่าป๊าป๊าเดี๋ยวฉันทำคลิปให้จบก่อน เพราะว่าฉันไม่ได้ทำคลิปลงสองวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้น้องรู้สึกแบบเหนื่อยเหนื่อยตามากเลยค่ะ เพราะว่าเลิกงานมาเสร็จก็มานั่งทำการบ้านทำการบ้านแล้วทีนี้แบบมันมันสายตาน้องมันต้องอยู่กับโทรศัพท์ตลอดค่ะ เพราะว่าเราค้นหาคำศัพท์แล้วก็แปลแปลความหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็แบบว่าเหมือนฝึกพูดอะค่ะ ออกเสียงแล้วทีนี้ดูซิว่าไอ้ Google ช่วยแปลอะคือเขาจะ สิ่งที่เราพูดอะคำที่เราพูดมันมันจะถูกต้องไหมมันจะขึ้นมาถูกไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ถูกเราก็ต้องพยายามพูดซ้ำๆพูดซ้ำๆย้ำจนกว่ามันจะถูกอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ยากแค่นี้แหละค่ะสำหรับน้องยากในเรื่องการเรียนภาษาเรียนอะไรอย่างเงี้ย น้องเชื่อว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งถ้าน้องเก่งภาษาพูดได้สื่อสารแบบว่า โดยไม่ไม่ไม่ติดขัดแล้วไม่เหมือนอ่านแล้วพูดแบบคล่องแล้วอะอย่างอื่นน้องก็ไม่ได้กลัวเลยค่ะทุกคน เนาะชีวิตไหนๆเราก็เดินหน้าพร้อมที่จะลุยแล้ว เราจะกลัวอะไรใช่ไหมคะ อนาคตจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ขอแค่ว่าถ้าปัจจุบันเราทำอะไรที่มันถูกต้อง อนาคตก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดพลาดนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะผิดพลาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆเออ เราเริ่มต้น เราโชคดีที่มีรุ่นพี่เมียฝรั่งคนก่อนๆหรือคนที่เรารู้จัก คือเขามาแชร์มาเล่าหรือแบบว่าเพื่อนที่น้องรู้จักค่ะ ก็คือตั้งแต่น้องก้าวเท้ามาเป็นเมียฝรั่งนะคะ น้องมีแม่ฮักนะคะ ที่แนะนำแล้วก็มีพี่มีเพื่อนมีพี่สาวที่อยู่อเมริกา มีคนที่แบบว่าเออเขามาใช้ชีวิตอยู่แล้ว เขาก็แนะนำเราว่า เนี่ยน้อง เป็นเมียฝรั่งอะอย่าขี้เกียจนะ มีอะไรทำทำอย่าหน้าบาง อย่าคิดว่าตัวเองมีผัวฝรั่งแล้วเลี้ยงได้ สิ่งที่ภูมิใจแล้วก็แบบทำให้เรายืนหยัดได้โดยที่แบบว่าเผื่อสักวันหนึ่งผัวเราเลี้ยงไม่ได้ เราก็จะได้เลี้ยงตัวเองได้ก็คือเราต้องได้ภาษาแล้วก็เราก็ต้องได้มีงานทำและที่สำคัญอย่าลืมเก็บเงินนะ เก็บนิดเก็บหน่อย เก็บไปเลยอย่าอย่าไปพึ่ง อย่าไปหวังพึ่งเงินเกษียณผัว เพราะว่าเราอยู่สวีเดนเงินเกษียณผัวเอ้ยเงินเกษียณของสามีอ่ะมันไม่มีแต่ในส่วนที่ได้มันก็อาจจะได้เพียงเล็กน้อยอะไรเงี้ย ให้เรารู้จักเก็บจากเออรู้จักประหยัดรู้จักแบบว่าใช้เงิน เพราะว่าคนที่บอกน้องค่ะ คือ พี่เขาอายุ หกสิบสอง ปีแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าอยู่ประเทศสวีเดนเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นพี่ฮักเป็นพี่ที่น้องรักมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบว่าเนี่ยไม่ได้เจอกันน่าจะประมาณสี่เดือนแล้วค่ะ ก็คือเวลาพี่เขาว่างเขาก็จะนัดเจอน้องนะคะ ไปดื่มกาแฟกันที่แวลาที่ห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นพี่ที่ดีคอยสอนคอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะบอกวิธีการใช้ชีวิตในสวีเดนให้กับน้องนะคะ แล้วทุกอย่างที่พี่เขาพูดมันเป็นจริงๆค่ะทุกคน คือแต่ละประเทศมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่น้องโชคดีที่น้องเจอกัลยาณมิตรที่ดีที่แบบว่าคอยบอกคอยสอนคอยเตือน เป็นเป็นพี่สาวคนนึงเป็นเหมือนแม่อีกคนนึงเลยค่ะทุกคน ป๊าป๊ายังชมเลยนะคะ ว่าพี่เขาเป็นคนที่ดีมากๆ เป็นผู้หญิงไทยที่น่ารักแล้วแบบเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่แบบหน้าตาเขามองแบบเป็นคนมีความสุขอะเหมือนเขาปลดปล่อยเขาอิ่มทุกอย่างแล้วเขาปลงเขาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีความอิจฉาริษยา มีแต่แบบอยากเห็นชีวิตเราที่มาใหม่อะอยากเห็นเรามีความสุข อยากเห็นเรามีชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอพอพอตอนนั้น น่าจะประมาณหลังหลังปีใหม่มั้งคะได้คุยกัน พี่เขาก็เห็นน้องเงียบน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โทรมา น้องก็บอกว่าน้องก็ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สบายกันทั้งครอบครัวอะไรเงี้ย ก็ได้คุยกัน ไอ้น้องก็บอกว่าเออน้องก็ไปเรียนก็พอพูดได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาดีใจมากเลยค่ะเนี่ยแหละค่ะ การใช้ชีวิตของแม่น้องในสวีเดนนะคะ ค่ะเดี๋ยวน้องขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย